คณะทันตแพทยศาสตร์ มหาวิทยาลัยมหิดล ก่อตั้งขึ้นเมื่อวันที่ เจ็ด มิถุนายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยสิบเอ็ด ด้วยวัตถุประสงค์ที่ต้องการผลิตบุคลากรทางทันตกรรมให้เพียงพอต่อความต้องการของประเทศ ซึ่งในขณะนั้นพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวภูมิพลอดุลยเดช ทรงมีพระบรมราชโองการโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้ตราพระราชกฤษฎีกาจัดตั้งคณะทันตแพทย์พญาไทขึ้นณถนนโยธีเขตพญาไท โดยสังกัดมหาวิทยาลัยแพทยศาสตร์ เพื่อขยายการเรียนการสอนจากคณะทันตแพทยศาสตร์แห่งแรกที่ถนนอังรีดูนังให้มีประสิทธิภาพเพิ่มมากขึ้น ต่อมาในวันที่ สอง มีนาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยสิบสอง มหาวิทยาลัยแพทยศาสตร์ได้รับพระราชทานนามใหม่ว่า มหิดล ตามพระนามาภิไธยในสมเด็จพระมหิตลาธิเบศรอดุลยเดชวิกรม พระบรมราชชนก เพื่อรำลึกถึงพระมหากรุณาธิคุณที่ทรงมีต่อการแพทย์แผนปัจจุบันของประเทศไทย พร้อมทั้งทำการโอนคณะทันตแพทย์พญาไทไปขึ้นกับมหาวิทยาลัยมหิดล และเปลี่ยนชื่อใหม่เป็นคณะทันตแพทยศาสตร์ มหาวิทยาลัยมหิดล นับแต่บัดนั้นเป็นต้นมา ปัจจุบันคณะทันตแพทยศาสตร์ มหาวิทยาลัยมหิดล ตั้งอยู่ณวิทยาเขตพญาไทและโรงพยาบาลทันตกรรม มหาจักรีสิรินธร ศูนย์การแพทย์กาญจนาภิเษกศาลายา โดยวิทยาเขตพญาไทประกอบด้วย ห้า อาคารที่เพียบพร้อมด้วยห้องเรียน ห้องปฏิบัติการ คลินิกเฉพาะทาง สิบเอ็ด คลินิก สำหรับให้บริการทางด้านศัลยศาสตร์ช่องปาก รังสีวิทยา ทันตกรรมจัดฟัน เวชศาสตร์ช่องปาก และปริทันตวิทยา ทันตกรรมหัตถการ และวิทยาเอนโดดอนต์ ทันตกรรมประดิษฐ์ ทันตกรรมสำหรับเด็ก และประดิษฐ์ใบหน้าขากรรไกร อีกทั้งยังมียูนิตทำฟัน หนึ่งร้อยสามสิบ ยูนิต สำหรับระบบการเรียนการสอน และเปิดโอกาสให้นักศึกษาทันตแพทย์ได้นำความรู้จากภาคทฤษฎี ลงสู่การปฏิบัติงานจริง โดยอยู่ภายใต้การควบคุมของคณาจารย์ผู้เชี่ยวชาญอย่างใกล้ชิด วิทยาเขตศาลายา โรงพยาบาลทันตกรรมมหาจักรีสิรินธร ณ ศูนย์การแพทย์กาญจนาภิเษกศาลายา ถือกำเนิดขึ้นเมื่อวันที่ สี่ มกราคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ด โดยสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดา สยามบรมราชกุมารี เสด็จทรงเป็นประธานในพิธีเปิดอย่างเป็นทางการ และเริ่มดำเนินการนับแต่บัดนั้นเป็นต้นมา โรงพยาบาลทันตกรรมมหาจักรีสิรินธรประกอบด้วย สิบสอง คลินิก และห้องปฏิบัติการทางทันตกรรม ให้บริการด้านทันตกรรมทุกแผนก ด้วยเป้าหมายที่ต้องการเป็นศูนย์ที่มีความเป็นเลิศเฉพาะทาง พร้อมให้การบริการรักษาทางทันตกรรม แก่ประชาชนและบุคลากรของมหาวิทยาลัยมหิดล ทั้งในและนอกเวลาราชการ ทั้งที่โรงพยาบาลทันตกรรมมหาจักรีสิรินธร และแผนกทันตกรรมของ เอ็ม ยู คลินิก ที่บริเวณปากทางประตู หก ของมหาวิทยาลัยมหิดล นอกจากนี้ยังทำหน้าที่เป็นศูนย์การเรียนการสอนของนักศึกษาทันตแพทย์หลังปริญญาของสาขาวิชาต่างๆอีกด้วย คลินิกทันตกรรมของคณะและโรงพยาบาลทันตกรรมมหาจักรีสิรินธรพรั่งพร้อมด้วยเครื่องมือทางทันตกรรมที่ทันสมัย อาทิเช่น กล้องจุลทรรศน์สำหรับการรักษาคลองรากฟันและงานศัลยกรรมช่องปากในกรณีที่ต้องการความละเอียดสูง ห้องผ่าตัดสำหรับศัลยกรรมช่องปากและแม็กซิโลเฟเชียลที่ทันสมัยที่สุดในเอเชีย นอกจากนั้นยังมีเครื่องเอ็กซเรย์คอมพิวเตอร์สำหรับงานทันตกรรม เพื่อช่วยในการวินิจฉัยและการรักษาพร้อมความสามารถในการถ่ายทอดสดเพื่อใช้ประกอบการศึกษา ซึ่งทำให้คณะทันตแพทยศาสตร์ มหาวิทยาลัยมหิดล มีโรงพยาบาลทันตกรรมที่สนองความต้องการด้านการศึกษาและการทำวิจัยด้านทันตแพทยศาสตร์ได้อย่างสมบูรณ์แบบ คณะทันตแพทยศาสตร์ มหาวิทยาลัยมหิดล มีภารกิจหลักในการผลิตทันตแพทย์และบุคลากรทางทันตสาธารณสุขที่ได้รับการยอมรับให้เป็นสถาบันการศึกษาที่มีชื่อเสียงระดับแนวหน้าที่สุดของประเทศไทย และเป็นที่รู้จักดีในระดับนานาชาติ ด้วยหลักสูตรที่ทรงคุณภาพ โดยคณาจารย์ผู้ทรงคุณวุฒิ ซึ่งถือได้ว่าเป็นสถาบันการศึกษาทางทันตกรรมแห่งแรกและแห่งเดียว ที่สามารถผลิตทันตบุคลากรได้อย่างครบวงจร นับตั้งแต่หลักสูตรประกาศนียบัตรผู้ช่วยทันตแพทย์และหลักสูตรช่างทันตกรรม หลักสูตรเทคโนโลยีบัณฑิต สาขาเทคโนโลยีทันตกรรม ต่อเนื่อง สอง ปี หลักสูตรทันตแพทยศาสตร์บัณฑิต หลักสูตรหลังปริญญาทั้งบัณฑิตศึกษาและการฝึกอบรมทันตแพทย์ประจำบ้าน ทันตแพทย์เฉพาะทาง โดยคณะมีหลักสูตรหลังปริญญาที่หลากหลายและครบทุกสาขาวิชาทางทันตแพทยศาสตร์ ซึ่งหน่วยส่งเสริมพัฒนาทางวิชาการที่ดูแลรับผิดชอบการจัดการศึกษาในระดับหลังปริญญา รวมถึงศูนย์การศึกษาต่อเนื่องได้รับการรับรองมาตรฐาน ไอ เอส โอ เก้าพันหนึ่ง เวอร์ชัน สองพันแปด นอกจากนี้ยังเป็นสถาบันหลักของศูนย์การศึกษาต่อเนื่องของทันตแพทยสภา โดยจัดตั้งเป็นโครงการศึกษาต่อเนื่องคณะทันตแพทยศาสตร์ มหาวิทยาลัยมหิดล หรือ เอ็ม เด็ก พร้อมทั้งดำเนินการจัดโครงการศึกษาต่อเนื่องในระดับต่างๆ ให้กับทันตแพทย์และบุคลากรทางทันตกรรมทั้งในและต่างประเทศ ภายใต้ความร่วมมือกับสถาบันนานาชาติชั้นนำทั่วโลกมากกว่า ยี่สิบ สถาบัน ในการแลกเปลี่ยนทางการศึกษา อีกทั้งเป็นสมาชิกของ Southeast Asia Association for Dental Education หรือ ซี แอด และเป็นสถาบันแห่งเดียวในประเทศไทยที่ได้รับการประเมินโดย ซี แอด Peer Review and Consultation Visitation ในปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบ รวมถึงเป็นสมาชิกของ International Association for Dental Research หรือ ไอ เอ ดี อาร์ เพื่อดำเนินโครงการและร่วมประชุมระดับนานาชาติกับประเทศสมาชิกในทุกๆปี พร้อมทั้งทำหน้าที่เป็นสำนักเลขาธิการของศูนย์ความร่วมมือทางทันตแพทย์นานาชาติในแถบลุ่มแม่น้ำโขง International Dental Collaboration of the Mekong River Region หรือ ไอ ดี ซี เอ็ม อาร์ เพื่อส่งเสริมการดูแลสุขภาพช่องปากให้แก่ประชาชนของประเทศในแถบแม่น้ำอิระวดี เจ้าพระยา และลุ่มแม่น้ำโขง นอกจากนี้คณะทันตแพทยศาสตร์ยังเป็นสมาชิก Network for ดับเบิลยู เอช โอ Collaborating Centers and Centers of Expertise in Thailand โดยเป็น National Center of Expertise on Dental Education ศูนย์เชี่ยวชาญทางทันตสุขศึกษาแห่งชาติอีกด้วย ในด้านงานวิจัย คณะทันตแพทย์มุ่งส่งเสริมและพัฒนาโครงการวิจัยทั้งในและต่างประเทศ ด้วยวิทยาการทางการค้นคว้าวิจัยที่ทันสมัย นับตั้งแต่ ห้องปฏิบัติการทางทันตชีววัสดุ ห้องปฏิบัติการทางชีววิทยาช่องปาก และห้องปฏิบัติการเพาะเลี้ยงเซลล์และเนื้อเยื่อ ภายใต้การรับรองตามมาตรฐานระดับนานาชาติ ด้านระบบบริหารงานคุณภาพ ไอ เอส โอ เก้าพันหนึ่ง เวอร์ชัน สองพันแปด และระบบคุณภาพห้องปฏิบัติการวิจัยมาตรฐาน ไอ เอส โอ ไอ อี ซี หนึ่งเจ็ดศูนย์สองห้า เวอร์ชัน สองพันห้า ทำให้ผลงานวิจัยและนวัตกรรมของคณะได้รับรางวัลต่างๆมากมาย และทำให้คณะทันตแพทยศาสตร์มหาวิทยาลัยมหิดลได้รับการคัดเลือกจากคณะกรรมการการอุดมศึกษาในปี สองพันห้าร้อยสี่สิบเก้า ให้เป็นสถาบันสอนชีวการแพทย์อันดับแปด และเป็นอันดับหนึ่งในกลุ่มสถาบันสอนวิชาทันตแพทยศาสตร์ของประเทศไทยอีกด้วย นอกจากเป็นสถาบันการศึกษาที่มุ่งผลิตบุคลากรรวมถึงผลงานวิจัยอันทรงคุณค่าแล้ว คณะทันตแพทยศาสตร์ยังดำเนินโครงการเพื่อสาธารณประโยชน์ด้วยการจัดตั้งหน่วยทันตกรรมพระราชทานสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีขึ้น เพื่อให้บริการด้านทันตกรรมแก่ชุมชนในท้องถิ่นทุรกันดารกว่า สองแสน หมู่บ้านในประเทศไทย ลาว และกัมพูชา ซึ่งจะเป็นการช่วยยกระดับคุณภาพชีวิตที่ดีให้แก่ชุมชนได้เป็นอย่างดี และเพื่อขยายขีดความสามารถด้านการศึกษาคณะทันตแพทยศาสตร์จึงก่อสร้างอาคารเฉลิมพระเกียรติ ห้าสิบ พรรษาสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีสำหรับงานบริการทางทันตกรรมการสอนและการวิจัยทางทันตแพทยศาสตร์ ด้วยพื้นที่ที่เพิ่มขึ้นอีก แปดหมื่นเจ็ดร้อยห้าสิบหกจุดหกห้า ตารางเมตร พรั่งพร้อมด้วยวัสดุอุปกรณ์ที่นำสมัยสำหรับด้านวิชาการคลินิกและอื่นๆรวมทั้งห้องประชุมที่สามารถจุคนได้มากกว่า หนึ่งพัน คน ทั้งหมดนี้คือความพร้อมสรรพของคณะทันตแพทยศาสตร์มหาวิทยาลัยมหิดล ที่ทำให้สถาบันแห่งนี้เป็นสถาบันการศึกษาด้านวิชาทันตแพทยศาสตร์ที่มีชื่อเสียงระดับแนวหน้าที่สุดของประเทศไทย และเป็นที่ยอมรับในระดับสากล